เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่าน ถึงเวลาที่เราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมงาน เพื่อนพ้องน้องพี่รำลึกครั้งที่ สี่ เพื่อสานต่อความผูกพัน หรือฟื้นความทรงจำดีๆ และสร้างเรื่องราวใหม่ๆ ร่วมกัน รายละเอียดงาน วันที่เวลา วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าที่พักและเข้างานเลี้ยงสังสรรค์ แต่งกายสีสันสดใส เริ่มงาน สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที สถานที่ ภูผาม่านแกนรีสอร์ท อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น กิจกรรม งานเลี้ยงสังสรรค์ การแจกรางวัล อาหารอร่อย การพูดคุยที่อิ่มเอมใจ และพบกับความสนุกสุดมัน ชวนทุกคนมาปล่อยของบนเวทีคาราโอเกะ ร้องได้ ร้องดี ร้องฟรี มีรางวัลด้วยนะจ๊ะ ร่วมรำลึกความหลัง สร้างสรรค์ปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือไกล งานนี้คือโอกาสพิเศษที่เราจะได้ใช้เวลาร่วมกันอีกครั้ง ภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเอง ณ สถานที่ที่สวยงาม ขอให้ทุกท่านเตรียมกายเตรียมใจมาให้พร้อม สำหรับค่ำคืนแห่งความสุขและความทรงจำที่ไม่รู้ลืม แล้วพบกันนะจ๊ะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดขอนแก่น เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้จักจังหวัดนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดใหญ่นะครับของภาคอีสาน แต่เราก็เชื่อว่านะครับมีหลายคนครับที่ยังไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วที่ขอนแก่นเนี่ยก็มีสถานที่เที่ยวธรรมชาติที่สวยๆ มีภูเขาที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในภูเขาที่สวยมากๆของประเทศไทย มีบ่อน้ำสีฟ้าครับ และมีที่เที่ยวทางธรรมชาติสวยๆ อีกเพียบ และเราจะเดินทางไปที่อำเภอแสนสงบแห่งนี้กัน นี่คืออำเภอภูผาม่านแห่งจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับดงลานเนี่ยนะครับผาม่านเนี่ยนะครับเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับอำเภอภูผาม่านเป็นเขตปกครองที่ขึ้นกับอำเภอชุมแพ แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองครับทำให้ในปี สองห้าสองสี่ ครับเลยได้มีการก่อตั้งกิ่งอำเภอภูผาม่านขึ้นมา และได้กลายเป็นอำเภอในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าสามเจ็ด ซึ่งตรงกับวันสำคัญของชาวภูผาม่านนั่นเองครับนั่นก็คือวันตรุษไทยที่จะมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านของคนที่นี่ด้วยนะที่นี่เนี่ยนะครับมีชาวชุมชนดั้งเดิมที่เรียกกันว่าชาวไทยภูซึ่งมีวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและถ้าพูดถึงที่เที่ยวของอำเภอนี้เนี่ยนะครับที่โดดเด่นเลยครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านโดยในอุทยานนะครับเขาจะมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สองแสน ไร่เลยนะและรู้ไหมครับว่าที่มาของชื่อภูผาม่านเนี่ยนะก็มาจากลักษณะของเทือกเขาที่อยู่ในอุทยานแห่งนี้จะเป็นเทือกเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่มีหน้าผาตัดตรงดิ่งลงมาเป็นริ้วๆครับก็เลยเหมือนผ้าม่านนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีถ้ำมีน้ำตกมีจุดชมวิวต่างๆครับบอกเลยนะครับว่าถึงแม้จะเป็นเพียงอำเภอเล็กๆในขอนแก่นแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอำเภอที่มีของดีซุกซ่อนอยู่มากมายเลยทีเดียวและมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราพลาดไปในรอบนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ภูผาม่านเนี่ยเขามีถ้ำค้างคาวด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่ามีค้างคาวนับล้านตัวเลยเนี่ยจะออกมาตอนช่วงประมาณหกโมงเย็นแต่อันนี้สารภาพตามตรงครับว่าลืมไปดูครับก็เลยไม่ได้เอาภาพค้างคาวกลับมาฝากกัน โอเคครับเราอยู่แถวแถวภูผาม่านนะมาเอ่อเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวหนองสมอแล้วคือภูเขาข้างหลังมันยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะ ดูดิ เมื่อคุณเห็นวิวนี้ คุณก็จะต้องตะโกนพร้อมกันว่า วิล สมิธ สมไลวิลสัน บรรยากาศดีมาก มีดอกหญ้าพุ่มไฟพุ่มพุ่มโอ้ยตรงนั้นสวยอ่ะมันคืออะไรเดี๋ยวบินไปดูดีกว่า สำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็คือเข้าสู่อำเภอภูผาม่านแล้วนะที่นี่คือหนองสมอครับเป็นหนองน้ำที่มีจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นภูเขาผาม่านเนี่ยได้จากระยะไกลคือต้องบอกว่าจริงๆนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของอำเภอนี้นะเราจะสามารถมองเห็นภูเขาลูกนี้ได้เกือบทุกจุดเลยนะแต่ว่าจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่มองเห็นชัดที่สุดแล้วก็สวยที่สุดแห่งหนึ่งของภูผาม่านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นที่รู้จักขึ้นจากการที่มีคนเนี่ยมาถ่ายรูปเงาของภูผาม่านที่สะท้อนน้ำนะครับแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนั่นเองนะทำให้คนเนี่ยเริ่มสนใจแล้วก็รู้จักตรงนี้มากขึ้นนะครับรวมถึงเนี่ยเขาก็เอาระเบียงมาไว้ให้เราเนี่ยสามารถมานั่งชิลกันได้ด้วยนะเออแต่ตอนเรามานี่มันไม่ค่อยมีน้ำนะครับอาจจะต้องมาช่วงที่มันมีน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจ ถึงแล้วนะครับที่พักคืนนี้ครับเห็นวิวแบบภูเขาชัดๆเลยนี่คือผาม่านฝันนะบรรยากาศดีมากปลูกต้นมงต้นไม้ทางเดินเดี๋ยวไปดูกัน ชุด evening อาทิตย์ตกหลังเขาอ่าก็ชิมเลยแล้วกัน สวัสดี ตากะยา สัน โอเคฮะถึงแล้วนะครับนี่ตากะยายคือมันเป็นคาเฟ่แหละแต่งน่ารักอะร้านก็เดี๋ยวเราซื้อ โอเคครับก็ ตอนนี้เช็คเอาท์แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งคาเฟ่แถวนี้แหละแล้วก็อย่างหนึ่งครับแถวนี้เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีมากนะครับอย่างของ เอ ไอ เอส เนี่ยครับเรามี ห้าจี นะครับตลอดเส้นทางในโซนบริเวณนี้เลยคือแบบสบายใจมีเน็ตให้ใช้นั่งคาเฟ่ได้มานอนโรงแรมได้ นะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เอ ไอ เอส เนี่ยก็มี ห้าจี ครอบคลุมนะครับทั่วประเทศไทยเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่มีชื่อว่าตากะยายอยู่ในอยู่แถวนี้ เดี๋ยวขับพาไปดูไป โอเคฮะถึงแล้วนะครับ นี่ตากะยายคือมันเป็นคาเฟ่แหละแต่งน่ารักอะร้าน ก็เดี๋ยวเราซื้อกาแฟครับแวะซื้อกาแฟแล้วก็ไป นี่เขาแต่งสวนน่ารักดีนะ แล้วก็ข้างหลังเป็นภูผาม่าน ถึงแล้วนะครับ นี่คือบูลากูน หรือชื่อภาษาไทยว่าสระมรกตมรกตจริงด้วย เฮ้ย ของจริงอ่ะเธอ และตะโกนพร้อมกันว่าวิลสัน จะบอกว่าสีสวยมากจริง เวลาแดดส่อง มองไปคือแบบเขียวเลยอะเขียว turquoise อะแต่เขาบอกว่ามันมีเวลาระเบิดด้วยนะฮะ คือถ้าใครมาตอนนั้นก็ต้องระวังนะ เพราะว่าแถวนี้มันเลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหลบระเบิด เพราะว่ามันมีระเบิดจริงๆ คือเขาต้องระเบิดเหมืองอะนึกออกไหมในการแบบทำเขายังมีขนเขาเรียกว่าขนอะไรนะนี่เหมืองอะไรเหมืองถ่านหินเหมืองแร่ดีบุก
โรงโม่อะไรสัก
โรงโม่โซนิกอะไรอะ
และสำหรับตรงนี้นะครับที่สุดท้ายของเรานี่คือ Blue Lagoon เป็นสระน้ำสีฟ้ามรกตขนาดใหญ่นะครับที่รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน ถือว่าเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของขอนแก่นเลยนะครับด้วยความที่มีน้ำที่สีสวยมากๆ ซึ่งสระนี้เนี่ยเกิดจากการทำเหมืองหินของโรงโม่หินนะครับที่ขุดลึกลงไปในเขาที่มีความลึกถึง เจ็ดสิบ เมตร แต่พอเขาเลิกทำเหมืองไปเนี่ยนะครับก็ได้มีการปล่อยให้น้ำขังจนเต็มบ่อครับและด้วยความลึกของบ่อครับน้ำสีฟ้ามรกตที่มีฉากหลังเป็นภูเขาหินปูนทำให้ตรงนี้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามครับเหมือนกับเป็นทะเลสาบของต่างประเทศเลยนะฮะแต่จริงๆในข้อมูลที่ผมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเลิกทำเหมืองไป แต่ผมก็ยังเห็นด้านหลังก็ยังมีรถขนหินขนปูนอยู่นะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสรุปคือเลิกหรือยังไม่เลิกนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่มีความ unseen แล้วก็มีบรรยากาศที่เงียบสงบด้วยครับแล้วก็มีที่นั่งชมวิวด้วยถ้าใครมีโอกาสมาภูผาม่านครับก็ลองแวะมาเช็คอินตรงนี้ดูครับก็จะได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอน
โอเคครับทุกคนหมดเวลาแห่งขอนแก่นแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าที่ขอนแก่นเนี่ยนอกเมืองมันมีที่ธรรมชาติเยอะมากหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยขอนแก่นไม่ได้มีที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆหรอจริงๆแล้วมีนะครับมีเยอะด้วยแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยรู้ถ้าเกิดไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆนะจริงๆมันมีน้ำตกอีกนะน้ำตกตาดใหญ่ฮะสวยงามเหมือนกันไปถ่ายรูปได้ครับแต่ว่าเวลาเราหมดแล้วเราก็เลยต้องรีบ move ไปจังหวัดอื่นนะฮะก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวภาคอีสานนะครับผมว่าขอนแก่นนี่เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนอนในเมืองก่อนแล้วค่อยออกมานอนนอกเมืองเงี้ยวิวธรรมชาติกลางคืนอากาศเย็นด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับไปเที่ยวไหนนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องมีคืออะไรรู้ไหมฮะอินเทอร์เน็ตครับคุณจะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดี
โอ้โหภูผาม่าน แกรนด์ รีสอร์ทสวยงามมากครับ อื้อหือ ทางนี้ก็มีโซนที่พักอีกนะครับ
น้ำเสินยังไหล หล่อเลี้ยงไทยภูผาม่าน ดังแดนสวรรค์ป่านานาพันธุ์ดินดำน้ำดี วิถี ไทยบ้านสืบสาน
มายืนตรงนี้สิครับ
ประเพณี
เออตรงนั้นก่อนตรงนั้นก่อนก็ได้ไหม
ผ้าไหมมัด
เออตรงนั้นก่อนมันจะได้ภูผาม่านเต็มๆตรงนี้สำหรับรับประทานอาหารเช้าแล้วก็สามารถมีกิจกรรมตอนเย็นได้นะครับพวกเราจะมารับประทานอาหารที่นี่นะครับ
ของดี
ข้างบนสามารถชมวิวได้
น้ำตกตาดฟ้า
ทางนี้เป็นภูผาม่านนะครับ
เมื่อมาพบเจ้า
นี่คือภูผาม่านแกรนด์รีสอร์ท อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พักที่นี่ครับ
กระบือเฮ็ดใจไหว
ภูผาม่านแกรนด์รีสอร์ทนี้ ยามเย็นนี่สวยมากครับ เราจะรีวิวทั้งยามเช้าต่อกันไปเลยนะครับตอนนี้รับประทานอาหารเย็นกันครับ
ส่องนำทางฝัน ต้นเฉลียงทองคู่บ้านคู่เมืองแต่โบราณกาล เสินใต้เสิน ต่อเชื้อเป็นดองคนลงสักราน กี่ชั่วคน
ใคร โอ้โหหมอกสวยมาก
ภูผา ม่านตระหง่านงามเด่นเป็นสี เป็นน้องเป็นพี่ความฮักความดีส่องนำทางฝัน ต้นเฉลียงทองคู่บ้านคู่เมืองแต่โบราณ
โอ้โหครับ ไม่ต้องไปดูทะเลหมอกที่อื่นเลยดูตรงนี้แหละ
ต่อเชื้อเป็นดองคนลงสักรานกี่ชั่วคนที่ครองหักกัน
สวยมาก โอ้โหสุดเลย
เป็นพญานาคมา แนมเบิ่งโค้งฟ้า แปลง
มาแล้วครับ
ยามลม
แน่นเปรี้ยมาแล้วครับ
คนเคยร่วมฝันถ้ายังแค่กันให้ส่งข่าวมา หงทองอารามไรทั่วเรื่องงามอ้อยมีราคา
หมอกสวยหมอกสวยนะวันนี้นะ
หวังได้
หมอกสวยเลย
วันคำ
พอฝนฝนนี่จะหมอกจะสวยมาก เช็คเอาเอากุญแจไป นี่คือ ที่ชมวิวของรีสอร์ทเองนะครับทางนู้นหมอกทะเลหมอกเต็มเปรี้ยเลยครับ โอ้โหครับ ทางนี้คือภูผาม่าน หลังรีสอร์ทนะครับ โอ้โห สวยมากครับ สุดสุด เอ้ยสวย รีสอร์ทนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยเราจะเดินทางต่อเป้าหมายคือ นาแห้วเมืองเลย แต่เรา